น้องๆป .สี่ พร้อมไหมครับที่จะร้องเพลงสระในภาษาไทยกันนะครับถ้าน้องๆพร้อมที่จะร้องสระในภาษาไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาร้องเพลงพร้อมกันเดี๋ยวครูจะ เปิดกล้องให้ไปทางด้านของนักเรียนนะครับ อ่าตอนนี้มาทางด้านนักเรียนแล้วนะครับคนชี้พร้อมนะครับ และคนชี้เมื่อชี้จบเพลงแล้วนะครับให้นำไม้ชี้ไปส่งให้เพื่อนที่เรารัก ให้เพื่อนที่เรารักมาชี้ มาชี้เป็นคนต่อไปด้วยนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วขอเชิญร้องเพลงพร้อมๆกันเลยครับหนึ่งสองสาม สระในภาษาไทยจงจำไว้ให้ดีๆเสียงยาวเสียงสั้นนั้นมีต่อไปนี้ต้องจำอาอาอีอีอืออืออูอูน่าดูหน้าคำเอเอแอแอท่องจำแล้วจำโอโอออเออเอออัวอัวนี่หนอ เรือ ท่องจำอำไอไอเอา ท่องจำอำไอไอเอาอ้าวเอาไม้ไปให้คนที่เรารัก ให้เพื่อนที่เรารัก ให้เพื่อนที่เรารักให้เพื่อนที่เรารักส่ง อ่าไม่ใช่ส่งอ่าได้ชี้ อ่าได้ชี้นะครับอ่าพร้อมนักร้องพร้อมไหมครับ นักร้องพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม แอแอต้องจำแล้วจำโอโออ เออเอออัวอัวนี่หนอ เอียเอียเอือเอือต่อตัว เรือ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 แล้วรอ ท่องจำอำไอไอเอาท่องจำอำไอไอเอา อ่าเปลี่ยนครับไปหาไปหาคนที่เรา ไปหาคนที่เราอยากจะให้ชี้ไปหาคนที่เราอยากจะให้ชี้
เดี๋ยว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 
อ่านักร้องพร้อมหนึ่งสองสาม เสียงยาวเสียงสั้นนั้นมีต่อไปนี้ต้องจำอาอาอีอีอืออืออูอูหน้าดูหน้าขำเอเอแอแอต้องจำแล้วจำโอโอออ เอามองกล้องหน่อยเผื่อสุนทรจะดูก็จะดู อ่าเผื่อสุนทรดูด้วย ท่องจำอำไอไอเอาท่องจำอำไอไอเอาเอาไม้ไปให้คนนี้หน่อยที่ห่อซับห่อซับห่อซับ อ่า อ้าวพร้อมหนึ่งสองสาม
สา
สระในภาษาไทยจงจำไว้ให้ดีดี
เสียงยาวเสียง
อะอาอีอีเออเออโอโอหน้าดูหน้าขำ
เอ อ้าวไป ชี้คนต่อไปเร็วๆ ไอ้คนชี้เนี่ยชี้มันถูก
เออชี้ถูกนะชี้ให้ตรงๆอ่ะหนึ่งสองสามสระ
เสียงยาวเสียงสั้นนั้นมีต่อไปนี้ต้องจำ
อะอาอีอีเออเออโอโอหน้าดูหน้าขำเอเอแอแอต้องจำแล้วจำโอโอออเออเอออัวอวนนี่หนอ เอียเอียเอือเอือต่อตัว เรอเรอเลอเลอแล้วรอท่องจำอำไอไอเอาท่องจำอำไอไอเอา พอแล้วแหละ พอแล้วแหละครูเหนื่อยแล้ว นะ พอแล้วแหละเนาะครูเหนื่อยแล้วนักเรียนเหนื่อยยัง อ้าวยังก็ต่อเลยครับครูไม่ช่วยครูไม่ช่วยร้องแล้วนะ ครูไม่ช่วยร้องแล้วนะร้องกันเองนะเอาร้องเลยครับต่อเลยครับ หนึ่งสองสาม เออเคาะได้จังหวะไหมล่ะเคาะให้ได้จังหวะด้วยนะ อ่าสวัสดีครับคุณบุญเรือนคุณบุญเรือนเป็นเพื่อนโกโก้นะครับเข้ามาทักทายบอกว่าคุณครูกับนักเรียนสนุกกันใหญ่เลย <laughs> อ้าวพร้อมก็ร้องสิหนึ่งสองสาม อ่าลองดูซิว่าคนที่ไม่มั่วจะชี้แบบไหน <laughs> อ้าวพร้อม Are you already? Yes. เอาภาษาไทยผสมผสมภาษาอังกฤษ Are you ready? Go. ฝากถือนะ
ชี้ให้ถูกนะฟิล์ม ชี้ให้ถูกสิ ไม่ใช่ไปเคาะในนั้น
นักเรียนนักเรียนครับนักเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนปรบมือแบบนี้ปรบมือปรบมือตามนะครับร้องร้องแล้วก็ปรบมือด้วยนะครับแบบนี้นะครับอย่าทำอย่าทำมั่วทำมั่วแล้วมันไม่ดูไม่น่าดูพร้อมนะครับหนึ่งสองสามสระในภาษาไทยต้องจำให้ ต่อไปนี้ต้องจำ อา อี อี อู เอ อู อูนาอูนาอ เอ เอ แอ แอต้องจำและจำโอโอออ เออเออตัวตัวหนึ่งอ เอียเอียเอือเอือตัวตัว เรือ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 แล้วรอ ต้องจำทำไอไอเอา ต้องจำทำไอไอเอา นะสนุกเดียวจะตายปรบมือ นะไม่ใช่นั่งถั่วงาถั่วงาถั่วงา
ชี้ก็ชี้มั่วมั่ว
ชี้ก็ชี้มัว นะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว เรา เราจะพักการแพร่ภาพสดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอ่าเราจะพักการแพร่ภาพสดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับครูดีกว่าอ้าว ยืน ยืนยืนแถวๆนี้มายืนแถวๆนี้แล้วก็หันหน้ามาหามาหากล้องตรงนี้ประเดี๋ยวเราจะมีคนถ่ายรูป ไม่ต้องแย่งกันข้างหน้านั่งลงหรือไปข้างนอกดีกว่า มาข้างนอกดีกว่า อ่าอ่านั่งลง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 เลย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงไลฟ์สดกัน นะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงไลฟ์สดกันนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาตอนนี้เราจะถ่ายรูปกับ ครูโกนะครับจะถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับนี่น้องนี่คือน้องป .สี่ นะครับน้องป .สี่ ทักทายเพื่อนๆครูหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสิครับ อืมบอกให้ทักทายเพื่อนๆครูหน่อยอือ เอออ่ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจัดที่ดีๆอ่ะมา ถ่ายรูปไลฟ์สด
ถ่ายตรงไหน
ก็ไม่ ไม่ได้ถ่ายหรอก อืม แต่พอคือคือให้ให้ให้ครบก่อนให้ครบก่อนเสร็จแล้วก็ แล้วก็ก็เสร็จเสร็จสิ้นอ่าแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็ค่อยถ่ายรูป อ่ะเร็ว
เออถ่ายรูปครูโกได้แล้วครูกวางมาถ่ายรูปครูโกได้แล้ว ถ่ายรูปไลฟ์สดถ่ายรูปไลฟ์สดเอ๊ะยื่นหน้ามายื่นหน้ามายื่นหน้ามา ยื่นหน้ามา
ๆเออมันก็ถ่ายได้
เอาออกเลย มันเด้งมาหน้าเรา